ทุกคนครับพี่เนทโทรมาสวัสดีครับพี่เนท
อันแน่
มีมีชื่อพี่ด้วยนะครับแต่ขาดลายเซ็นอยู่ครับ
เฮ้ยสุดยอด
สบายดีนะครับพี่
สบายดีเสียใจด้วยนะเก็บเก็บเสื้อนั้นเอาไว้แล้วก็คงไม่เจอกันอีกนะเพราะไม่ซีไม่เข้าทีมรอบนี้ซีซั่นสอง
ซีซั่นสองผมไม่มีชื่อครับ
ไม่มีแล้ว มาพูดเล่นพูดเล่นฟีเข้าทีมซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง
นี่คือนี่คือแบบเชิญเข้าทีมเป็นทางการจะจะรับไหมจะมาเตะในทีม Online All Stars ไหม
พี่เนทยังอยากได้ตัวผมเหรอครับ
ใช่ครับเราต้องการกองหลังโคตรเทพเลยครับ
โอ้โห โอ้ โอเคพี่เมื่อไหร่ครับเขาเริ่มเมื่อไหร่ครับ
อ่าแมตช์แรกของเราคือ ยี่สิบเก้า เมษาแล้วจะมี ยี่สิบ พฤษภา สิบ มิถุนาและรอบชิงที่สนามใหญ่คือ ยี่สิบเก้า มิถุนาครับ
คือเขาเตะหลายเดือนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ สาม เดือนเลยครับ เตะเก็บคะแนนแล้วมันจะมีผลกับรอบชิงเลยครับ
โอ้ โอ้โห อันนี้คือจริงจังนะพี่รอบนี้รอบนี้เป็นไงบ้างครับใหญ่ไหมครับ
คือครั้งที่แล้วเรามี สี่ ทีมใช่ไหมรอบนี้มีทั้งหมด เก้า ทีมเลยครับ
โอ
แล้วเก้า
้
ทีมมันจะมีการคัดเลือกให้เหลือ หก หก ทีมนั้นเก็บคะแนนแล้วก็เจอกันในรอบชิง
แล้วก็ โอ้โหแต่พี่นิดยังอยากได้ตัวผมใช่ไหมครับ
ต้องการต้องการสิไม่ใช่อยากได้นะเราต้องการ
โอ้โห ผมซึ้งมากพี่เนทเดี๋ยวผมจะเต็มที่ครับครั้งนี้ปีนี้เราต้องได้แชมป์พี่
ได้
ไว้ไว้เจอกันครับ
ได้แล้ว ถ้างั้นต้องเริ่มฟิตร่างกายนะเพราะผมเข้าใจว่าฟีอาจจะไม่สะดวกเดินทางมากรุงเทพเพื่อซ้อมกับทีมเพราะมันไกล
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องวิ่งเยอะๆแล้วก็ซ้อมเยอะๆ
ได้ผมซ้อมเดี่ยวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปซ้อมด้วยกันครับพี่
ได้เลยครับ
ไปเจอครับขอบคุณมากครับ
โอเคเจอกัน
เจอกันครับโหทุกคนผมไม่อยากจะเชื่อทุกคนพี่เนทโทรมาชวนผมเล่นไอดอลลีกครั้งที่สองแล้วทุกคนเฮ้ยทุกคนเป็นเกียรติมากเขาบอกว่าเป็นการเชิญชวนให้มาเตะทีมเขาอย่างเป็นทางการทุกคนคือนี่แหละเริ่มต้นแล้วทุกคนเริ่มต้นสู่เส้นทางการเป็นนักเตะไอดอลลีกทุกคน โอ้โหดีใจนะเนี่ยเขาเขาส่งมาแล้วทุกคนเป็นรายละเอียดนะว่าแบบซีซั่นสองเขาเล่นกันยังไงแล้วก็เขานัดมีตารางซ้อมนะทุกคนผมต้องบินไปกรุงเทพใช่เพื่อซ้อมกับเขาทุกคนมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังให้ให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองได้ติดตามเหมือนเป็นนักเตะคนหนึ่งไปเลยอ่ะคือผมตั้งใจทำเป็นซีรีส์ทุกคนนะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ก็คือจะเป็นซีรีส์ยาวๆเลยให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยเนี่ยเส้นทางการเริ่มต้นมันอย่างนี้นะแล้วพอได้เป็นนักเตะแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟิตร่างกายนะเราต้องซ้อมเขามีซ้อมเดี่ยวเขามีซ้อมซ้อมทีมเขามีเข้ายิมอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูมันสนุกตรงที่ที่ไหนรู้ป่ะตรงที่ว่ามันจะมีการแข่งขันภายในด้วยนะหนึ่งเราแข่งกับตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมสองคือเราแข่งกับคู่แข่งสามคือเราต้องแข่งกับเพื่อนร่วมทีมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเป็นการกระตุ้นแบบพิสูจน์ตัวเองอ่ะผมต้องเก่งกว่าเดิมผมต้องวิ่งผมต้องซ้อมหนักเพื่อที่จะแข่งกับเพื่อนร่วมทีมแย่งตัวจริงเราต้องเล่นพิสูจน์ตัวเองให้โค้ชเห็นว่าโค้ชกล้าส่งเราลงสนามเราต้องแสดง ความสามารถเราให้เพื่อนร่วมทีมเห็นให้เขากล้าส่งบอลให้เราอะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำใช่แล้วผมก็จะจะซ้อมเรื่อยๆแล้วก็ผมจะทำเป็นซีรีส์เป็นเรื่องราวของนักเตะไอดอลลีกคนหนึ่งไปเลยงงว่าอ่าถ้าเพื่อนๆอยากดูซีรีส์นี้ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าอยากดูอยากดูอยากดูเดี๋ยวผมจะได้มีกำลังใจในการทำ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ จนกว่าจะถึงวันแข่งไปเลยเดี๋ยวมันก็จะมีขั้นตอนต่อไปอย่างเช่นเขาจะให้เราเลือกเบอร์อะไรนี่ก็ว่าไปลงชื่อแบบอย่างเป็นทางการอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็ผมจะโหวตว่าจะเอาเบอร์ไหนกันแน่ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะพี่เนทส่งมาเนี่ยเขาส่งเป็นตารางนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะซึ่งเขาเขียนไว้ว่าเตะกระชับมิตรเก็บคะแนนเนี่ยครึ่งละสามสิบนาทีซึ่งจะแข่งวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนรอบหนึ่งยี่สิบพฤษภารอบหนึ่งแล้วก็สิบมิถุนารอบหนึ่งนี่เขาจะแบ่งแล้วว่าใครเจอใครใช่ไหมและพอเขาแข่งจบสาม สามครั้งเนี่ยเขาก็จะมาดูตารางคะแนนแล้วว่าใครคะแนนเยอะใครคะแนนน้อยนะฮะจากหกทีมเนี่ยมันเหลือประมาณสี่ทีมมั้งเนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนี่ยจะเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่ที่สนาม บี จี อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือครั้งใหญ่เหมือนที่เราจัดวันก่อนอะที่แบบไปแข่งสนาม บี จี อะอ่าอันนี้เป็นตารางประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็พี่เนทส่งข้อความมาด้วยนะครับว่าวันที่แข่งมาแล้วครั้งนี้มีเตะเก็บคะแนนแล้วก็มีรอบชิงที่สนาม บี จี ด้วยเฮ้ยทำไมเวลาผมอ่านไลน์ของพี่เนทรู้สึก เรา รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงพี่เนทอ่ะจริงๆนะเวลาเราอ่านไลน์ของพี่เนทส่งมาทุกคนมันมันจะกลายเป็นว่าเราไปอ่านทำนองพี่เนทอ่ะทุกคนเออสำเนียงเขาอ่ะที่เตะกระชับมิตรอันนี้เราเตะที่สนามซ้อม บี จี ไม่มีแฟนคลับเข้าชมที่สนามนะครับ เมื่อเราอ่านไลน์ของพี่เนทไงมันจะเป็นเสียงเขาอะทุกคนเข้ามาในหัวเพื่อนๆร่วมทีมก็เริ่มส่งมาแล้วว่าโอ้เจอกันครับพร้อมครับลุยครับอ่าเดี๋ยวผมก็ส่งเหมือนกันนะเราจะส่งไปว่า รอบนี้เราต้องแชมป์อ่าผมส่งมาแล้วทุกคนนะ เฮ้ยดีใจทุกคนเนี่ยคือเบื้องหลังของการคุยกันของทีมงานทุกคนนะ ก็จะมีเป็นกลุ่มนะในกลุ่มนี้ก็มีแจ็คแป๊บโฮมีคิวเตโอป้ามีทุกคนนะทุกคนที่เตะบอลอ่ะยาซีนมอริชี่มีโค้ชมีอะไรมีหมดเลยทุกคนนะแล้วก็มีเราหนึ่งในนั้นด้วย เออเท่ดีทุกคนทุกคนครับพี่เนทบอกประมาณว่าปีนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีเอ่อ อี เอ Sport อะมามาเข้าด้วยทุกคนเกม FIFA เกม เอฟ ซี ออนไลน์ทุกคนใช่ก็คืออาจจะมีนักเตะ Idol League ไปโผล่ในเกมอ่ะเฮ้ย ทุกคน โหดมากนะมีตัวเราตัวละครเราอ่ะไปอยู่ในเกมอ่ะทุกคนมันจะว้าวมากเลยนะ คือผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่ามันก็คงยากเพราะว่าเขาก็คงเอาคนดังๆแต่ผมก็คิดว่าถ้าเราเก่งจริงๆอ่ะทุกคนแบบเราโดดเด่นอ่ะอาจจะอาจจะเข้าได้ก็ได้นะเออ ฉะนั้นเฮ้ยเอาจริงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากจะเก่งว่ะ ผมต้องเด่นให้ได้เผื่อที่แบบเอ้ยเราอาจจะมีลุ้นคือเขาคงไม่ใส่ทุกคนหรอกในเกมเพราะว่าตัวละครมันเยอะไงทุกคนเดี๋ยวมันจะมันจะเยอะเกินไปเขาอาจจะคัดสักสิบคนหรือห้าคนอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะพี่เน็ตมีอยู่แล้วหนึ่งแล้วก็คนอื่นๆก็ดูจากความดังแล้วก็อาจจะดึงมาจากความเก่งด้วยไงเราต้องเด่นให้ได้ทุกคนเพื่อลุ้นมีตัวละครในเกมเฮ้ยทุกคน สุดยอด เนี่ยเขาส่งรายละเอียดมาทุกคน อันนี้คือวันที่พี่เนตจะเรียกซ้อมนะทุกคน พี่เนตนัดซ้อมวันที่ยี่สิบสามมีนานะครับอ่า แล้วก็สามสิบ มีนาซึ่งเดือนมีนาเนี่ยก็คือช่วงนี้ เท่ากับว่าผมน่าจะพลาดนะเพราะว่าผมยังไม่ทันจองตั๋วขึ้นไปกรุงเทพทุกคนแล้วจะจองตอนนี้ก็ไม่ทันด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงถือศีลอดอยู่ต่อให้ผมไปผมก็คงไม่เต็มที่ทุกคนนะ ฉะนั้นผมคิดว่าผมน่าจะพลาดซ้อมก่อนนะในช่วงของเดือนมีนา ในเดือนเมษาเนี่ยเขานัดซ้อมวันที่ แล้วก็วันที่ อ่า แล้วก็วันที่ ผมดูทรงแล้วเนี่ยผมน่าจะบินไปสักกลางเดือนแล้วกันเมษาผมไม่น่าทันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงอีดเนี่ยผมจะจองตั๋วเครื่องบินประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วกันอ่ะติ๊กไว้ก่อนแล้วก็ยี่สิบเก้าเขาแข่งนี่หว่าเออใช่ยี่สิบเก้าเมษาเขาแข่งจริงอ่า ใช่ใช่ใช่แข่งจริงนัดแรกไงอ่ายี่สิบเก้าเมษานี่แข่งจริงก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องจองตั๋วเครื่องบินด้วยนะครับอันนี้คือค่าเดินทางทุกอย่างนี่คือผมออกเองนะคือมันเป็นงานการกุศลกันทุกคนพวกเราทุกคนที่ไปเตะเนี่ยไม่ได้มีค่าตัวไม่ได้อะไรทั้งนั้นทุกคนไปเพราะว่าอยากจะร่วมกันสร้างให้งานมันเกิดขึ้นแล้วก็ เอาเงินรางวัลที่ได้จากการแข่งขันไปไปบริจาคมันเป็นงานการกุศลทุกคนใช่แล้วผมคิดว่านะถ้าผมอยู่กรุงเทพนานขนาดเนี้ยผมอาจจะต้องหาคอนโดอ่ะสัก สามสี่ เดือนไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะเพราะว่าเห็นว่าสัญญามันต้องหกเดือนอย่างต่ำก็ต้องไปหาดูทุกคน ไม่ก็อยู่หกเดือนไปเลยแล้วก็อาจจะต้องหารถกรุงเทพสักคันหนึ่งมือสองก็ได้เออทุกคนอนาคตนะก็อันนี้เป็นการวางแผนไปก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็มาดูกันต่อเลยว่าผมจะทำยังไงกันต่อนะกับการซ้อมการเดินทางการใช้ชีวิตที่กรุงเทพเนี่ยต้องไม่เป็นเด็กกรุงเทพแล้ว ก็การต่อสู้แบบโชว์ความสามารถทุกคนน่าตื่นเต้นเลยบอกเลยความรู้สึกมันดีมากทุกคนคือผมเคยไปแล้วไงรอบนึงรอบก่อนเนี่ยพี่เนททักมา แต่รอบเนี้ยพี่เนทโทรมามันแตกต่างกันนะ แล้วพี่เนทบอกเลยนะว่าไม่ใช่แค่อยากได้นะแบบต้องการเลยให้มายืนหลังทุกคน เออตำแหน่งเรื่องตำแหน่งก็สำคัญเหมือนกันปีนี้เราจะเล่นตำแหน่งไหน ผมโทรหาโค้ชหน่อยไหม เมื่อวานผมได้คุยกับโค้ชอยู่ไป happy birthday วันเกิดโค้ชแต่โค้ชน่าน่าน่าจะซ้อมกันอยู่นะช่วงนี้เขาเขาติวเด็กๆเขาอะ อาจจะเป็นรอบหน้าแล้วกันรอบหน้าเดี๋ยวเราไปคุยกับโค้ชแล้วก็เราจะโทรหาเพื่อนร่วมทีมด้วยอ่าเราอาจจะโทรหายาซีนโทรหาคนนู้นคนนี้คนนั่นเต็มไปหมดเลยนะเราเราโทรหาใครก็ได้เพราะเรามีไลน์ทุกคนไงทุกคน ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปซ้อมเลยนะ ลองหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เข้าเดือนบวชมาเนี่ยเดือนแห่งการถือศีลอดเนี่ยประมาณสิบห้าวันแล้วผมยังไม่ไม่ได้ ยังไม่ได้แบบเตะบอลเลยอ่ะมันเตะไม่ไหวไงลองไหมสักนี้สักสักหน่อยพี่เนทอุตส่าห์ชวนเรามาแล้วไงต้องไปหน่อยทุกคนเดี๋ยวไปเตะบอลดีกว่าไป เฮ้ยทุกคนผมจะเข้ายิมด้วยนะผมจะทำตาราง อาหารการกินผมต้องคุมแล้วก็แบ่งเวลาเข้ายิมแบ่งเวลาเตะบอลผมบอกเลยผมจริงจังแน่ทุกคนสปอนเซอร์เข้าได้นะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสตั๊ดถุงเท้าอะไรก็ตามที่อยากให้ผมใส่วันแข่งอยากให้ผมใส่ในจอเข้ามาได้นะทัก ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวผมขึ้นไลน์ให้จริงๆ แบบหมวกอะไรเงี้ยเสื้อผ้าอะไรที่แบบอยากจะให้ผมใส่ในในซีรีส์เนี่ย เออเข้าได้นะน้ำหอมอะไรเอ่ยหรือไม่ก็กันแดดอะไรเงี้ยเออเข้าได้นะจริงๆ
นี่เรามาซ้อมมาซ้อมทุกคนเตรียมตัวไปไอดอลลีกทุกคนโอ้โหดีดมากนะฮะพี่เนทโทรมาชวนปุ๊บ เรานัดซ้อมแล้วทุกคนขอขอคู่ซ้อมหน่อยมาเพื่อนมา นี่ไงมาก่อนมาก่อนแนะนำตัวก่อน นี่วิ่งยังไงวิ่งยังไงท่าวิ่งยังไง <laughs> คือฟาริสทุกคนนะชื่อฟาริสเพื่อนผมเขาจะมาเป็นช่วยเป็นคู่ซ้อมในวันแรกนะวันนี้เราจะไม่ซ้อมอะไรหนักมากเพราะว่า เรายังไม่ได้วางแผนอะไรมากไงก็มาแปรบอลก่อนแล้วกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเราถือศีลอดกันอยู่ทุกคนนะ โอ้ยนี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโคตรใครใครซ้อมใครเนี่ย ใครซ้อมใครเนี่ย โอ้ทุกคน ทุกคน ใครซ้อมใครเนี่ย ใครซ้อมใคร ทำไมนี่ทำไม ไม่ไหว ไม่ไหว อ๋อปอซออยู่ไงทุกคนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวงี้เดี๋ยวเราจะซ้อมหนักกว่านี้ ผมจะลองยิงไกลๆวันก่อนทุกคนในสนามบีจีนะรู้สึกว่าระยะประมาณนี้ทุกคน ใช่มันเป็นลูกเตะมุมเขาเปิดมาใช่ป่ะปุ๊บแล้วก็ไหลมาทางผมใช่ป่ะผมก็ยิงไกลไปเลยปุ่มเกือบเข้านะ พร้อมนะ อ่ะนี่เด็กเก็บบอลน้องบัสมีทุกคนไปช่วยเก็บบอล อ่ะแป๊บนึง ก่อนที่เราจะยิงลูกทุกคนผมขอกำลังใจก่อนจากคนสำคัญ ขอกำลังใจก่อนทุกคน ใส่ก้มครับ
คุณสลามค่ะ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าบังกำลังจะฝึกซ้อมเตะบอลไปไอดอลลีกครับ
กำลังใจเหรอคะอันนี้อันนี้กำลังซ้อมบอลอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่กำลังซ้อมบอลอยู่ไงจะไปไอดอลลีกสองไงขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ
โอเคค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะคนเก่งของเขา
โหทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว
นะ
โอ้โห
อะไรอะทุกคน
อ๋อคือคือกำลังถ่ายคลิปอยู่ด้วยไง
เอาถ่ายคลิปอยู่
ใช่ ถ่ายคลิปอยู่ด้วยไงขอกำลังใจจากหวานใจอะไรเงี้ยไงขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวรอรอติดตามนะครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะสู้ๆค่ะ
โอเคครับ ครับใส่กล้องครับเฮ้ยทุกคน
คุณสลามค่ะ
ผมมีกำลังใจแล้วทุกคนเฮ้ยทุกคนมาผมว่ายิงเข้าแน่นอน โอ้โหไม่ได้เตะบอลนานมากทุกคนขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง โอ้โหทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ได้เตะบอลมาสิบห้าวันได้เพราะว่าเราบวชมาเนี่ยเราถือศีลอดมาประมาณสิบห้าวันใช่ป่ะแล้วตั้งแต่เข้าเดือนบวชอ่ะผมไม่ไม่เตะบอลเลยนะอันนี้คือการกลับมาเตะบอลในรอบครึ่งเดือนได้ทุกคนเฮ้ยถ้าเข้าวิดพื้นอ่ะ โหแรงเหลือว่ะ อ่ะเอาใหม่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  เฮ้ยทุกคนเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะ เฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิคาใจว่ะผมว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพสนามทุกคนมันเป็นอย่างนี้ไงเดี๋ยวผมจะลองอยู่ที่ที่หญ้าสวยๆหน่อยแล้วกันผมว่ามุมนี้น่าจะโอเค เฮ้ย มันก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่นะมันต้องเข้าสักลูกหนึ่งทุกคน โอ้ทุกคนชนชนคานทุกคน เฮ้ย โอ้เริ่มเซฟได้ทุกคนเฮ้ยแต่ว่าเริ่มมานะเริ่มมานะ เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเริ่มดีเริ่มดีแล้วเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนฝั่งนะเมื่อกี้เรายิงมุมฝั่งนู้นใช่ป่ะเดี๋ยวจะลองยิงมุมฝั่งนี้ดูทุกคน อุ้ยอุ้ยโอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาทุกคน โอ้โหโดนเซฟว่ะเฮ้ยแต่สังเกตว่ามันตรงกรอบหมดเลยนะพักหลังเนี่ย โอ้แรงเกินยังไม่เข้าสักลูกเลยอ่ะปั่นโค้งๆทุกคน โอ้โหไม่เข้าอ่ะ โอ้โหแม่งเซฟว่ะ เฮ้ยโหดว่ะเฮ้ยทำไมไม่ยอมปล่อยให้เข้าวะคุณเอาจริงอ่ะคุณไม่ยอมปล่อยให้เข้าเลยอ่ะ
เพราะผมเคยเป็นประตูทีมชาติก่อน
ทีมชาติไทยเหรอ
ทีมชาติเนปาล
เนปาลโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวขอลองอีกแต่ว่าขอมาใกล้ๆแล้วกันทุกคนไม่มีแรงไงพร้อมนะเอาจริงนะ โอ้ย ประตูทีมชาติไทยทุกคน โหมันเซฟอ่ะ โอ้มันเซฟอีกแล้วอ่ะ ทุกคนผมเครียดแล้วว่ะอะไรนะ
ยิงยังไม่เข้าจะไปได้ใครได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ็บว่ะ โอ้ทุกคน โอ้ดูถูกว่ะ โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะ โอ้ทุกคน <laughs> ผมยิงแรงแล้วมันยังเซฟอีก ว้าวทุกคน กะจะเอามุมนี้อ่ะทุกคนมันไม่มันไม่ได้จริงอ่ะ
ดูขาตายแล้วเมื่อกี้
<sighs> เหนื่อยว่ะ ผมต้องซ้อมอย่างหนักยังมีเวลาอีกเยอะทุกคน คือเราเราไม่ได้เตะบอลนานไง อะไรไงครับว่าไงครับ
ฝากบอกพี่เนทนะครับไม่ต้องเอาแล้วครับ
ขออีกลูกหนึ่งขอเข้าวันเนี้ย ผมยิงไม่เข้าเลยผมคาใจแน่กลับบ้านไปนอนไม่หลับแน่ จุดโทษได้ไหม หรือว่าง่ายไปง่ายง่ายไปทุกคนนะ ลองลองมุมดู โอ้มันเซฟอีกแล้ว มา ทุกคนผมท้อจริง ผมไม่ได้เตะบอลนานไงทุกคนอ๋อรู้แล้วเพราะอะไรกางเกงไง เออเราใส่กางเกงนี่มาเราไม่ได้แบบเต็มพร้อมเตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น เออยังมีข้ออ้างอยู่ มา เข้าแล้วลูกนี้ โอ้มันเซฟอีกแล้ว ผมเครียดจริงทุกคนนะผมเขินไง เดี๋ยวถ้าโค้ชมาเห็นคลิปเนี่ยโค้ชบอกเฮ้ยปีนี้พี่ซัดสำรองนะ <laughs> หนึ่งหนึ่งผมบวช สองกางเกง สามสนาม สี่คือ ยังไม่เอาจริงใช่ก็เลยเป็นอย่างนี้ มาเข้าแล้วลูกนี้ เข้าแล้วนะ มามามา เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะวางเคยเห็นกูเล่นอย่างนี้ไหม เออปกติผมจะยิงแบบแบบอย่างเงี้ย แต่นี่มันออกข้างนอกเลยอ่ะ ใช่แล้ว
คุณยิงไม่ตรงกรอบเลยอะ
ไม่ต้องเกาะเลยว่ะคือปกติทุกคนประตูมันอย่างงี้ใช่ป่ะผมยิงอ่ะมันจะเสียบอย่างงี้ จริงๆนะผมสามารถ control บอลให้มันไปแบบโค้งๆได้เว้ยแต่วันนี้ผมทำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันทำไม
แต่เล่นแล้ว
เจ็บว่ะขอจุดโทษแล้วกันสุดท้ายถ้าไม่เข้าอีกก็ให้มันรู้ไปเลย คุณคนดีใจไหม โอเคสนุกมากทุกคนรอดู Idol League ซีซั่นสองนะฮะแล้วก็รอดู อี พี อี พี สอง อี พี สาม ต่อไปเลยเส้นทางของการเป็นนักบอล Idol League เรื่อยๆทุกคนผมจะลงเรื่อยๆนะโอเคไปฮะทุกคน